GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะเจอกันในช่วงเที่ยงนะคะของวันเสาร์ค่ะ ส่งความสุขไปยังทุกพื้นที่ที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้ เราจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และเราจะไม่ยอมแพ้ต่ออะไรทั้งสิ้น เราจะเดินหน้าต่อไปด้วยความเชื่อในสิ่งที่เราทำแน่นอนที่สุดนะคะ พระเจ้ายังอยู่กับเราค่ะ และขอพระองค์ทรงอวยพรทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงของ weekend นะคะ และอธิษฐานเผื่อขอให้สงครามในโลกใบนี้ทุกจุดนั้น ยุติลงโดยเร็วที่สุดเซียวจ้านนะคะในช่วงของวันนี้ค่ะแวมเช็คในโซเชียลมีเดียวีสรุปไปเลย แล้วก็คลิกเข้าไปใน account ของ Gucci เซียวจ้านหล่อมากสำหรับแคมเปญนะคะฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี คือก่อนหน้านั้นเนี่ยมีปล่อยนะคะภาพของเซียวจ้านออกมาบน account นะคะของ Gucci สามภาพนี้ก็วีสรุปไปเลยนะคะกับลุคลุคนี้ค่ะสำหรับการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี Horsebit หนึ่งเก้าห้าสาม เป็นคลิปความยาว ยี่สิบ วินาทีนะคะ ในเว็บไซต์ของ Gucci เขาก็บอกว่าพบกับเซียวจ้านในแคมเปญใหม่รองเท้า Loafer Horsebit หนึ่งเก้าห้าสาม ได้เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์และก็ส่วนสำคัญของการแต่งกายมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ทาง Gucci นะคะก็ได้เลือกสองศิลปินระดับโลกอย่างที่เราทราบกันและเห็นไปแล้วนะคะ มีเซียวจ้านค่ะ ในฐานะของ Global Brand Ambassador ของ Gucci และก็พอลเมสคันเป็นดาราชาวไอริชสองศิลปินนะคะที่มีแฟนคลับมากมายทั่วโลก กับประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะของ Gucci เป็นผลิตภัณฑ์ของ Gucci ค่ะที่มีเอกลักษณ์มากๆ ต่อเนื่องมายาวนานนะคะจากแจ็คกี้ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง Horsebit หนึ่งเก้าห้าห้า และ Bamboo หนึ่งเก้าสี่เจ็ด สำหรับแคมเปญล่าสุดนี้นะคะก็เป็นภาพลักษณ์ใหม่ของรองเท้าลอฟเฟอร์ภายใต้นะคะวิสัยทัศน์ของซาบาโตเดซาโนครีเอทีฟคนปัจจุบันของ Gucci เซียวจ้านอยู่ในลุคที่เท่บาดใจจริงๆ ตัวแวมเองค่ะไม่เคยเช็คราคาของ Gucci กับสินค้า เพราะแวมคิดว่าราคาเนี่ยแพงมากอยู่แล้วสินค้าแต่ละชิ้นก็เลยไม่เคยเช็คเลย วันนี้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Gucci เลยได้มีโอกาสนะคะเช็คราคาสำหรับชุดที่เซียวจ้านสวมใส่อยู่ในชุดนี้ เรามาเริ่มจากเสื้อโค้ทกันเลยนะคะสำหรับเสื้อโค้ทที่เซียวจ้านสวมใส่ค่ะตัวสีน้ำตาลตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ติดตามมาที่กางเกงเดนิมนะคะที่สวมใส่อยู่เป็นกางเกงที่เท่มากๆ เป็นทรงที่แวมชอบจริงๆนะ สี่หมื่นห้าพัน บาท รองเท้าค่ะ รองเท้า Loafer Loafer Horsebit ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท แต่ละสีแต่ละแบบนะคะก็ราคาไม่เท่ากัน แต่ก็ สามหมื่น up สำหรับรองเท้า รองเท้า Loafer สำหรับเข็มขัดนะคะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทประมาณนี้ เสื้อกล้ามด้านในของเซียวจ้านนะคะน่าที่จะราคา สองหมื่น up นี่ก็คือเช็คแบบคร่าวๆดู ทั้งชุดเนี่ยประมาณ สามแสน กว่าบาท และชุดอื่นๆที่เซียวจ้านสวมใส่นะอีกสองชุด ราคาก็น่าที่จะประมาณนี้ค่ะ รองเท้าลอฟเฟอร์ที่เซียวจ้านสวมใส่ในการถ่ายแบบครั้งนี้ค่ะจะมีอยู่สามคู่ด้วยกัน มีสีน้ำตาลนะคะ สีดำ แต่ว่าว่าเซียวจ้านนะคะน่าที่จะชอบคู่นี้ที่สุด สีเขียวค่ะคู่นี้ แซวเซียวจ้านนิดนึงนะคะสีเขียว จริงๆแล้วเป็นสีโปรดของแวมเลยนะสีเขียวแวมชอบมากๆก็หลังมาค่ะก็มาชอบสีแดงเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเป็นสีที่เซียวจ้านชอบแล้วก็เป็นสีโปรดของหวังอี้ป๋อด้วยเช็คราคารองเท้าลอฟเฟอร์ค่ะรุ่นนี้สำหรับลอฟเฟอร์ Horsebit ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะตอนนี้แฟนๆก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือว่าต่างประเทศช็อปของกุชชี่นะคะขึ้นรูปภาพของเซียวจ้านใหญ่อลังการมากๆเห็นแล้วขนลุกใครที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นนะคะก็ได้ไปถ่ายรูปภาพกันเซียวจ้านก็ได้บอกแล้วนะคะว่าสินค้าต่างๆที่เซียวจ้านเป็นพรีเซนเตอร์เป็นงานที่เซียวจ้านทำในส่วนที่เราสามารถจะ support ได้เราก็ support นะคะแต่อะไรที่มันมากเกินไปเราก็ได้แต่ดูแล้วเราก็ยิ้มแล้วเราก็ save รูปภาพส่งท้ายคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่แวม mix ขึ้นมาระหว่างเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนะคะเดินอยู่ในสถานที่เดียวกันนะสภาพแวดล้อมเดียวกันได้เจอนกพิราบนะคะอาจจะเป็นนกพิราบตัวเดียวกันก็ได้เซียวจ้านถ่ายรูปตลอดเวลาเลยนะคะไปที่นู่นหวังอี้ป๋อเองก็เช่นเดียวกันถ่ายภาพตลอดเวลาเป็นตากล้องนะคะบันทึกภาพด้วยกันทั้งคู่และเราก็จะมาฟังเพลงของเซียวจ้านไปพร้อมกันกับเพลงล่าสุด Fellow Traveler เพื่อนร่วมทางเข้ากับเนื้อหาของคลิปจริงๆแล้วก็เข้ากับความรู้สึกของทุกคนด้วยนะคะตอนนี้หลายๆคนนะก็ตั้งเพลงนี้ค่ะเป็นเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์มือถือไม่มีใครโทรหานะคะก็ปล่อยเขาโทรหาค่ะจะได้ยินเสียงเพลงเรียกเข้าเป็นริงโทนนะคะสำหรับท่อนฮุกของเพลง Fellow Traveler เพื่อนร่วมทางความหมายของเพลงดีมากๆเขียนโดยอาจารย์หลิวซื่อจี้โดยเฉพาะท่อนที่บอกว่าเราจับมือกันและก้าวไปข้างหน้าโอบกอดกันใต้ฟ้าเดียวกันไล่ตามความฝันไปด้วยกันปาฏิหาริย์ที่ห่างไกลนับพันลี้มันสวยงามมากและความรักนั้นอยู่เหนือระยะทางกอดกันใต้ฟ้าเดียวกันร้องเพลงไปด้วยกันก้าวเดินไม่เคยหยุดฉันจะอยู่กับคุณเป็นเพลงที่เซียวจ้านได้ร้องนะคะในวาระฉลองครบรอบสิบปีของโครงการ One Belt One Road หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางเรื่องราวของเส้นทางสายไหมตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันนะคะหนึ่งเพลงที่ทรงคุณค่าเหลือเกินเซียวจ้านถ่ายทอดได้อย่างยอดเยี่ยมมีความสุขมากๆในช่วงของวันหยุดนี้นะคะขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ
你看。